สวัสดีครับร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับ ชุดนี้ครับชุดแรกเป็นล้อ Isuzu ตัวท็อปนะครับเป็นขอบ 18 นะครับ ตัวนี้เป็นสี two-tone นะครับ สีเทากึ่งหน้าเงินนะครับ เป็นยาง Bridgestone 265 60 R18 นะครับ Dueler HT 684เป็นปี 22 นะครับ สัปดาห์ที่ 13 ปี 22 สภาพใหม่นะครับถอดจากที่โชว์รูมนะครับ สีเส้นยังอยู่ชัดๆตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับ สภาพใหม่ๆทุกล้อนะครับ ชุดนี้นะครับแม็กพร้อมยางอยู่ 28,500 บาทนะครับ 28,500 บาท ต่อไปเป็นไททันนะครับไททันตัวนี้เป็นแอตลีทนะครับสีดำแท้จากโรงงานเป็นปี 22 นะครับ สัปดาห์10ปี 22 Bridgestone 265 60 R18 นะครับ สภาพใหม่ๆเหมือนกันนะครับ สวยๆนะครับสีเส้นชัดๆตุ่มยังอยู่ชัดๆนะครับ ต่อจากที่โชว์รูม ตัวนี้แม็กพร้อมยางอยู่ 26,500 นะครับ 26,500 ต่อไปเป็นไททันตัวท็อปนะครับไททันตัวท็อปขอบ 18 ตัวนี้เป็น two-tone นะครับสีเทาเงินนะครับ ติดยาง Bridgestone เป็นปี 22 นะครับ สัปดาห์ที่ 10 ปี 22 265 60 R18 นะครับ Dueler HT 684 สวยๆเลยนะครับ ตุ่มชัดๆสีเส้นชัดๆนะครับ ไททันปี 22 แม็กพร้อมยางอยู่ 24,500 บาทนะครับ 24,500 บาท ต่างจังหวัดจัดส่งให้ฟรีนะครับมี 4 ชุดนะครับปี 22 หมดเลยนะครับ สภาพใหม่ๆทุกชุดเลยนะครับ สวยๆทุกชุดครับ ถ้าแยกยางอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ Bridgestone Dueler HT 684นะครับเบอร์ 265 60 R18 นะครับปี 22 อยู่ที่ 4 เส้น 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาทต่างจังหวัดจะส่งให้ฟรีมาที่ร้านก็ใส่ถั่วให้ฟรีเลยนะครับสนใจตัวไหนโทรสอบถาม 084 692 3892 ร้านไจแอ้นท์ออโต้แม็กซ์ลำลูกกาคลอง 3นะครับผม แม็กใหม่ยางใหม่ก็มีนะครับ ตัวนี้เป็นใบพัดแดงนะครับ5รูใส่กระบะตัวเตี้ยนะครับ ใส่รีโวไททันได้นะครับ ตัวเตี้ย5รู ตัวนี้เป็นลายดอกไม้นะครับ เป็นแนวออฟโรด ตัวนี้ใส่รถกระบะตัวสูงนะครับ โอเคครับ วันนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับ